กูส้นตีนนะเหรอมึง
โอ้ยเฮียแม่งโหดเลยสัสกูอยู่กับมึงนะ
ถอดเป็นหัวเนี่ยไม่ต้องใส่
เออ เก๋าอ่ะ
ไอ้คุณวอน
ทำไม
มึงเข้าหัวกู
มึงจะทำไม
นี่โดนชะมั่งไอ้สัส โหดอ่ะมึงอะโหด
นี่มึงฝันไปแล้วเนี่ย
มึงไม่ได้ฝัน
นี่มึงฝันไปแล้วตื่นสิตื่นสิไอ้
พระองค์ท่านไม่ได้ฝัน
พุทธสิงห์ตื่นออกมาตื่น
ติงตองอะไร ปัญญาอ่อนหรือไงเอากัดกัดกัดเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บจังเลย
เจ็บไหม
เจ็บจังเลย
ก็เจ็บจะไม่ใช่ความฝัน
ไอ้คุณวอน
ทำไมอ่ะ
ทำไมมึงตีหัวกู
กูต้องตีมึงสิ
แล้วมึงอะฮะ
กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย กูอยู่ข้างหลังไอ้นี่มั้ง
แสดงว่ามึงยังสติดีอยู่
สติดี
มึงพาเพื่อนไปโรงพยาบาลเพื่อนมึงสติไม่ดีแล้ว
พระองค์ท่านนั่นแหละควรที่จะต้องไปโรงพยาบาล ทรงพักปัญญาอ่อนแล้วพระเจ้าค่ะ
ที่มึงด่ากูแล้วไอ้แป้ง
พระทำโทษอย่างหนักนะ ระวังนะ
เฮ้ยคุณวอนนี่มึงกล้าตีกูในหัวมึงจะโดนจากป่านะ
ถ้ากระหม่อมฉันจะตายก็คงไม่เสียดายชีวิต ก่อนที่กระหม่อมฉันจะตาย กระหม่อมฉันขอเล่าอะไรพระองค์ฟังสักหนึ่งเรื่องได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ด้วยความที่กูกับมึงอยู่กับมึงมานาน ไม่เคยเปิดอกเปิดใจคุยกันเลย มีเรื่องอะไรที่มึงอยากจะเล่าให้กูฟัง
คนที่รู้ดีที่สุดไม่ใช่กระหม่อมฉันคนเดียว คนคนนั้นมันก็คือไอ้แป้งด้วย คนที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดณตอนนี้คือไอ้แป้งคนเดียวเท่านั้น ไอ้แป้ง มึงเล่าให้พระองค์ท่านฟังดูนี่
ฟังนะพระเจ้าค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่า เขามาจอดรถข้างใน จอดข้างใน แล้วเขาก็มากราบประกาศเป่าเป่าเป่า ประกาศไปประกาศมาเสียงชนกัน คณะนี้ก็เล่นไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่คณะหม่อมฉันอย่างเดียวพระเจ้าค่ะ หลายคณะก็บ่นมา แล้วก็มาประกาศให้ ลิเกถอยรถอีกพระเจ้า
อะไร ไอ้ฮิตกูให้เล่าเรื่องเขานี่
อ้าวไม่ใช่กรรมการเนี่ย
มึงเงียบไปเลย
จอดรถข้างในอ่ะ
พระองค์ท่าน หลังจากจบเรื่องนี้แล้วถ้าพระองค์ท่านจะฆ่ากระหม่อมฉันไอ้วอนคนนี้ กระหม่อมฉันจะไม่ขัด พระทัยของพระองค์ท่านแม้แต่นิดเดียว แต่โปรดฟังกระหม่อมฉันก่อนเถิด เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว แผ่นดิน โยธกา ของพระองค์ถัดฟ้าลั่น องค์กษัตริย์ฟ้าลั่นได้ยกทัพไป ไปแห่งเมืองโกสัมพี เพราะพระองค์กษัตริย์ฟ้าลั่น ได้ฝันไปว่า มีเด็กดี มีปานแดงที่มือซ้าย ตัดพระกรซ้ายตัดพระกรขวาขอกับควักดวงใจ พระองค์ท่านสะดุ้งตื่นมาให้ผมฉันเป็นคนดูให้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ก็ผมฉันเป็นคนดูดวงกับมือ เหตุการณ์ที่พระองค์ท่านฟ้าลั่นฝันมันคือความจริงทั้งหมด พระองค์ท่านฟ้าลั่นเลยสั่งให้เราทหารหารทุกคน ยกทัพไปแห่งเมือง โกสัมพี แต่ณเมืองโกสัมพี มีแม่ทัพกระดูกเหล็กฝีไม้ลายมือดี แต่พระองค์ท่านฟ้าลั่นไม่มีความเกรงกลัว สั่งให้ไพร่พลทุกคนยกทัพไปแห่งเมืองโกสัมพี ครานั้นศึกนั้นนองเลือด พระองค์ท่านฟ้าลั่นกวาดเมืองทั่วเพื่อตามหาเด็กดีที่มีปานแดงที่ฝ่ามือ แต่กลับหาเจอไม่ แต่ใครจะรู้ว่าแม่ทัพกระดูกเหล็กคนนั้น เขาได้อุ้มลูกของเขา หนึ่งคน และยังมีพระธิดาอีกหนึ่งพระองค์ อยู่ที่อ้อมอกของเขา กระหม่อมฉันวิ่งตามแม่ทัพกระดูกเหล็กคนนั้นมา จนถึงโรงช้าง แม่ทัพกระดูกเหล็กคนนั้นตัดสินใจ ที่จะโยนลูกตัวเองเข้าไปในโรงช้างเพื่อจะเลี้ยงพระธิดาไว้ เวลาการผ่านไป แม่ทัพกระดูกเหล็กคนนั้นคิดว่าตัวเองพ้นภัย แต่หารู้ไหมถูกกษัตริย์ฟ้าลั่นเหล่าทหารหารล้อมไว้ ไม่สามารถหนีออกไปได้ สุดท้ายแล้วฟ้าลั่นบังคับให้แม่ทัพกระดูกเหล็กคนนั้นมาอยู่ภายในเมืองหลวง อยู่จน มาถึงจวบปัจจุบันนี้ แต่ก่อนที่ฟ้าลั่นจะเดินไปเคยลั่นวาจาไว้ว่า ให้แม่ทัพกระดูกเหล็ก เลี้ยงเด็กคนนี้ ฝีไม้ลายมือมีเท่าไหร่ ให้เลี้ยงให้หมด อายุครบยี่สิบพรรษามายามใด จะให้เด็กคนนี้ตัดหัวมัน ระหว่างที่กระหม่อมฉันกำลังจะเดินไปเด็กคนนั้นมันร้อง มันร้องไม่หยุด ไอเด็กเฮี้ยนี่นะ มันจะรอดอยู่แล้ว ถ้าหากมันไม่ร้องฟ้าลั่นก็ไม่รู้ไงว่ามันอยู่ในโรงช้าง ฟ้าลั่นเลยตัดสินใจ
ขอเล่าเด็กเหี้ยไหม
กระหม่อมฉันเล่าข้ามไป ทีแรกเนี่ยตอนที่อยู่ใน สมรภูมิรบ ขุนศึก กระดูกเหล็กจะเดินพ้นมาอยู่แล้วฟ้าลั่นก็จะเดินพ้นมาอยู่แล้ว อ้าวไอเด็กเฮียเนี่ย แม่งเสือกร้องไง
ร้องที่ไหนอะ
มันร้องอยู่ในโรงช้าง เขาก็เลยเอามาเลี้ยง ก็เลยเป็นคำสั่งที่องค์กษัตริย์ฟ้าลั่นได้พูดขึ้นมานั่นแหละ สั่งให้กับหม่อมฉันเลี้ยงเด็กคนนี้เอาไว้และให้ขุนศึกวีรเสนฝึกฝีไม้ลายมือ พร้อมด้วยเพลงดาบเพลงทวน และอายุครบยี่สิบชนสามยามใด ให้เด็กคนนี้ ตัดหัวขุนศึก กระดูกเหล็กคนนั้น และไอเด็กในโรงช้างคนนั้น ที่ฟ้าลั่นเอามาเลี้ยง มันก็คือมึง
เลยแม่ทัพกระดูกเหล็ก คือใครเหรอ
ไอ้แม่ทัพกระดูกเหล็กคนนั้น มันก็คือขุนศึกวีรเสนและขุนศึกวีรเสน มันก็คือพ่อมึง แล้วมึงจงจำไว้ว่า มึง ไม่ใช่พระเอกกูเป็นพระเอกคืนนี้ เป็นไงไอสัตว์สง่าเลยนั่งสูงๆด้วย เรื่องอยู่ที่กูหมดไอ้เหี้ยตั้งแต่ฉากแรกไม่ได้พักเลย
รู้เรื่องอยู่คนเดียวเลยไอ้เหี้ย ให้เล่าก็ไม่เล่าให้ฟังด้วย ให้กูมานั่งเล่าเรื่องกรรมการวัดอยู่เนี่ย
แสดงว่าวีรเสนคือพ่อของข้า
วีรเสน คือพ่อของท่าน
ที่ข้าทำผิด ผิดมหันต์ทำผิดครั้งใหญ่
ไม่เป็นไร คนไม่รู้เป็นผู้ไม่ผิดมันยังไม่สายเกินไป
ข้าจะไปหาพ่อข้า
ไปเถิด
ข้าจะไปหาพ่อข้า
ไปเถิด
พ่อวีรเสน
หลังจากที่ขุนศึกวีรเสน ได้อุ้มเด็กน้อยคนนั้นเข้าเมือง ระหว่างทาง กู ได้เดินผ่าน วัดตะพัง ได้ยินเสียงร้อง กูไปเห็นทันทีว่า นั่นคือหมาแม่ลูกอ่อน มันพยายามจะเดินหนีจากลูกมันไป เดินจากหนีลูกมันไป และแล้วมันก็เดินจากหนีลูกมันไป กูเป็นคนเก็บเด็กคนนั้นขึ้นมาเลี้ยง และอยู่กับพระองค์ท่านคชสิงห์ เด็กคนนั้นก็ไม่ใช่ใคร มันคือมึงไอ้ลูกหมา
พ่อ ไอ้เหี้ย มันยาอ่อนไอ้เหี้ยกูไม่ใช่หมา
รีบหนีออกจากแผ่นดินโย ต่าง คชสิงห์ จะตามขุนศึกวีรเสนได้หรือไม่ท่านผู้ชม
โอ้ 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 พ่อ ในเรื่องธรรมะกล่าวถึงพระคุณแม่ ผมจะเพื่อแผ่ และพระคุณพ่อ เคยมีคนไหน จำได้ไหมหนอ ให้เราพี่ขอมีพ่อหนึ่งคน พ่อ ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว หยุดความเล่าให้ฉันฟัง พ่อคือพ่อแท้ๆของฉัน ฉันขอโทษพ่อ
คุณพระสอนสั่งเอาไว้อย่างเบ็ดเสร็จพระคุณพ่อยี่สิบเอ็ดพระคุณแม่ สิบสองตัวเลขกลับกัน เขากลั่นเขากรองยี่สิบเอ็ดกับสิบสองไม่ใช่ของสำคัญยี่สิบเอ็ดนี้หนอ พ่อแน่ๆสิบสองคือแม่รู้แน่เท่านั้นบุญคุณของแก พ่อแม่เท่ากันไม่มีกีดกันว่าใครใหญ่ กว่าใครของรักลูกแท้ ยามแม่ตั้งท้องประคับประคองลำบากยากเข็นยามแม่เหนื่อยอ่อนเมื่อแม่ได้นอนได้เอนพ่อ ต้องวิ่งเต้นไม่เบนบิดเบือนกลัวลูกในท้องแม่จะแทงไม่ให้โดนแรงกระทบกระเทือนจนเลือดก่อนเล็กโตไปเป็นเด็กเก้าเดือนลูกหลอดคลอดเคลื่อนเห็นเดือนเห็นดาวพุ่มสมชมชื่นทุกคืนทุกค่ำป้อนนมอิ่มน้ำป้อนน้ำป้อนข้าวไม่ว่าจะกินจะนอนจะร้อนจะหนาวลำบากหนักเบาพ่อก็เฝ้าฝ่าฟัน มีอันตรายพ่อ
จะตายแทนลูกข้าคนติดคุกพ่อรับทุกยอมทนลูกอยากได้อะไรพ่อจะไปดิ้นรนหามาให้ลูกตนเทียมหน้าเทียมตา ลูกสุขพ่อสุขลูกทุกข์พ่อเศร้า ลูกง้อยพ่อเหงารักเจ้าลูกจ้า ลูกขอพ่อให้ลูกหายพ่อหาไปเที่ยวไม่มา พ่อตั้งตาคอยมอง คนอื่นรักเจ้ายังไม่เท่าพ่อเกลียดพระคุณพ่อ ละเอียดสะอาดเอี่ยมอ่อง จะไปขุดหายากยิ่งกว่าขุดทอง ไม่มีสิ่งของเปรียบเทียบราคาแม่ให้เกิดได้พ่อให้ใช้นามสกุลพระคุณพ่อมีคุณเหนือคำล้ำค่า ถ้ารักแม่แล้วหนออย่าลืมรักพ่อด้วยนะ คุณบิดรมารดาเหนือกว่าสิ่งใด
ขอบคุณนะครับแฟนคลับจ้า ที่ได้ มา ในวันนี้ ให้ท่าน สนุกและโชคดีขอบคุณน้องพี่ เป็นกำลังใจ
พรุ่งนี้พบกัน นะครับแม่จ๋าขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหญิงชาย พรุ่งนี้พบกันใหม่
คงจะเจอกรรมการ
โชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ
เรื่องราว